อำพรางศพ ซ่อนเร้นอำพรางผู้ร่วมขบวนการเนาะค่ะพี่ๆ นั่นแหละค่ะพี่ๆค่ะ หนูนาจะเมื่อหนูนาจะ เดี๋ยวนี้ตอนนี้นะมันไม่ได้ใครได้ซีเรียส ทำไมไม่ซีเรียสทำไมเพราะว่าเราก็พูดไปตาม หลักฐานตามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทุกวันทุกวันแม่นว่าจ้ะ เหตุการณ์
เดี๋ยวถามจริงเถอะอีหนูนา มึงขึ้นตามหลักฐานจริงเหรอที่มึงออกมาพูดทุกวันทุกวันเนี่ย ตามหลักฐานจริงๆเหรอแต่กูสังเกตแล้วเนี่ย มึงนั่งด่าเขา มึงนั่งว่าเขาทุกวันทุกวันเนี่ยนั่งว่าลุงพลนั่งว่าป้าแตน นี่เหรอ จำนนด้วยหลักฐานและมึงว่าเขาฆ่าคนตายแอบซ่อนศพเฮ้ยใช่เหรอวะ
เมื่อวานเป็นยังไงหนูนาเว้าแล้วค่ะพี่ค่ะหนูนาพูดถึงเรื่องใครพูดถึงเรื่องคุณตา หนูนาเว้าถึงเรื่องคุณตาเว้าเฮ็ดหยังล่ะหนูนาบอกว่าแกเนี่ย แกที่จริงแล้วเนี่ยแกไม่อยากไปหรอกไอ้วังมหัศจรรย์น่ะหนูนาเอิญวังมหัศจรรย์วังอะไรวัง <laughs> ว่าอยากหยาบคายอย่าเพิ่มหยาบคายแม่นบ่ค่ะ ที่จริงแล้วตาแกไม่อยากไป เพราะว่าอะไรเพราะว่าตาแกอยู่กกอกแกอยู่นะตรงนั้นแกสบาย แกสบายทั้งกายและก็ใจเพราะ
รู้ดีจังนะมึงนะหนูหลิ่ง รู้ดีทุกอย่างเลยรู้ดีจริงๆว่าตาไม่อยากไปวังเยี่ยม ฮะรู้ดี นะไปดูดีๆ ก็เพราะว่าพวกมึงที่ออกมาสร้างกระแสสร้างประเด็น ที่ทำให้มันเกิดเรื่องอยู่ทุกวันนี้ไงอีหนูหลิ่ง ฮะ จริงหรือเปล่าที่กูพูดเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด
อะไร แกอุตส่าห์ไปอยู่เถียงนา แกอุตส่าห์ไปอยู่เถียงนา แต่อีเทิร์กนี่เอาต่อจากเมื่อวานด้วยค่ะพี่ๆค่ะอีเทิร์กนี่แหละค่ะนั่งเถิกสีเฮานี่ล่ะ พอกลับมาบ้านแล้วพออีขี้ข้าอียาอีชิค่ะ อียาอีชินี่ก็ฟ้อง บอกว่าโอ้โหตอนนี้ตาเป็นประเด็นตอนนี้ตากำลังฮิตฮอตเพราะว่าอะไรเพราะว่าตากลับไปหายาย ตากลับไปซื้อข้าวซื้อน้ำให้ยายกินแล้ว
มึงรู้ดีจังเลยนะนี่ย่าอาชีน่ะ นะเขาเป็นรุ่นแม่มึงแล้ว มึงยังมาจิกกระบาลเรียกขนาดนี้เหรออีควาย นะกูไม่อยากจะด่าเลยนะกูอยากจะพูดเพราะๆกับมึงนะแต่กูเห็นหนังหน้ามึงแล้วเนี่ยกูอดไม่ได้อ่ะกูอดไม่ได้อ่ะ นะมึงอย่าไปจิกกระบาลเรียกเขาขนาดนั้นย่าอาชีน่ะ นะ พวกมึงนี่มันเลวสมชื่อจริงๆเลวพอๆกันเลยนะไอ้กลุ่มเซ็ตพวกมึงเนี่ย ไม่รู้จะเปรียบเปยอย่างกับพวกมึงยังไงดี
แล้วทีนี้เธอมันก็กลัวพ่อกับแม่มันย่านพ่อขึ้นไปหาแม่ ย่านพ่อขึ้นไปหาแม่ย่านเขาด่าย่านคนทั้งโลกนี่ประณามว่า มีแต่คำพูดแต่ทำไม่ได้สักอย่างแม่นบ่ค่ะมีแต่คำเว้า อีเถิกสีนี่มีแต่คำเว้าแต่ว่าจะ ปฏิบัติบ่ได้จักอย่างเอาพ่อมากะมาอยู่จังใดล่ะไหนบอกจะดูแลพ่อพ่อชอบยังไงก็จะให้อย่างนั้น แล้วเป็นยังไงล่ะคะพี่ๆเดี๋ยวหนูนาสิไล่ไปเรื่อยๆเด้อค่ะตอนนี้กำลัง
เก่งมากเลยนะมึงนะอีหนูนา นะ มึงนี่เก่งมากเลยนะเอาเขามาด่าเอาเขามาว่า นะแล้วยังไงล่ะ ป้าเขาก็ดูแลอย่างเต็มที่อยู่แล้วแล้วมันเป็นยังไงหรอ เขาเอาตามาทรมานหรอ ถามหน่อย พวกมึงเนี่ยมโนคิดเอาเองทุกเรื่องคิดเอาเองทุกอย่าง สิ่งที่มึงพูดออกมาเนี่ย มันไม่มีเลยมันไม่มีเลยในความคิดของป้าแตน เอาเขาออกมาด่าเอาเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์กูก็งงใจกับพวกมึงจริงๆเลย นะยิ่งปราบแม่งยิ่งผุดขึ้นมายิ่งกระดอกเห็ดอีกนะไอ้พวกหนอนบ่อนไส้พวกมึงน่ะ
สตาร์ท กำลังสตาร์ท ตาแกอยู่ที่บ้านเนี่ยแกสบายใจ พี่ๆเห็นไหมตาเอาไปเอามาตาแกก็เป็นตัวอะไรเป็นตัวละครเป็นตัวที่จะได้เป็นคอนเทนต์คันถ้าว่าง่ายๆก็ว่าเป็นตัวสร้างคอนเทนต์ให้เขานี่เขาเรียกว่าเอาพ่อมาทำมาหากิน ไปอยู่วังเยี่ยมเป็นยังไงวันนี้เดินตามไฟเดินตามพ่อบักดีต่อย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 ไปยังละหนู ไปยังหนูนาจะเป็นคนที่พูดแล้วมันเหมือนจะสะอึกนะคะพี่ๆมันเป็นปกติของหนูนานะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยว
ไปนินทาคนอื่นเขาระวังสะอึกติดคอตายไปแล้วกันนะนะจ๊ะอีหนูหลิ่ง นะโอ้โหมึงมอนิเตอร์เขาขนาดนั้นเลยเนาะก็งงใจเหมือนกันนะพวกมึงเนี่ยนะหนูหลิ่ง เขาเดินตามกันมึงก็ยังเห็นเขา แล้วบอกว่าตา ลุงพลป้าแตน เอาตามาทำคอนเทนต์ อย่าคิดโง่ๆนะทุกคนเขาก็สามารถทำคอนเทนต์กันได้หมดนั่นแหละ นะพวกมึงน่ะสมองไม่มีมีแต่สมองที่มีรอยหยัก คิดแต่เรื่องอกุศลอกุติกับคนอื่นเขานี่แหละมึงถึงอยู่กับไอ้แต่แต้ได้ก็เพราะตรงนี้นี่เองกูว่าทำไมวะมึงเห็นเข้าไปหาไอ้แต่แต้อุ้ยพี่แต่แต้ขามาแล้วนะคะทุยโถอีหนูลิง นะถ้าหน้าตามึงดีกูไม่ได้มาดูถูกหน้าตามึงนะถ้าหน้าตาถ้ามึงเป็นคนดีหน่อยเนี่ยหน้าตามึงก็ดูเป็นคนนะแต่ตอนนี้กูมีความรู้สึกว่ามึงไม่เป็นคนไงหน้าตามึงก็เลยออกมาทุเรศทุเรศไงกูจะบอกให้กูไม่ได้ว่ามึงนะแต่ความคิดกูเป็นแบบนั้น